สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิติรัตน์นิพรกุลธรค่ะ ชื่อเล่นชื่อโค้ชสองนะคะ หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันค่ะ คือโค้ชสองสดใสนั่นเองนะคะ มาจากสถาบัน White Space นะคะ ชื่อนี้จำไว้ให้ดีค่ะ White Space ทีนี้นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมานะคะก่อนจะเข้าเรียน basic เราจะมาพูดถึงนะคะ mindset ไม่ยอมแพ้นะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีนะ เป็น first step นะคะ หรือเรียกว่ากระดุมเม็ดแรกสู่ความสำเร็จนั่นเองนะคะ หมายถึงอย่างไรกระดุมเม็ดแรกวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยเก่งเลยไหมคะ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดถูกต้องไหมคะ ทุกคนเนี่ยต้องผ่านการเรียนรู้มาก่อน ดังนั้นเนี่ยวิธีที่เราจะสามารถติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องได้ ก็ต้องเรียนติดก่อน เพราะวันนี้ถ้าเราเนี่ยไม่รู้วิธีในการติดกระดุมใช่ไหมคะ เป็นไงคะ พอติดผิดแล้วเป็นไงผิดทั้งแผงถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราเนี่ยมาเรียนรู้นะคะวิธีติดกระดุมนะคะให้ถูกต้อง ทำตาม step ทำตามขั้นตอน กระดุมเม็ดแรกเราจะติดได้ถูกต้อง และเม็ดถัดๆไปก็จะติดได้อย่างสวยงามเช่นเดียวกัน ทีนี้ขอไปพูดในเรื่องของการเทรดนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนนะคะเข้าใจ Forex กันใหม่เนาะอยากให้มองการเทรดนะคะหรือ Forex เนี่ยเป็นเหมือนธุรกิจหนึ่งธุรกิจแบบธุรกิจระยะยาว อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เนี่ยสองจะทำธุรกิจนะคะขายไอศครีม ทำได้เลยไหมอยู่ดีเราคิดปุ๊บมันเกิดขึ้นเลยไหมคะไม่เกิดขึ้นนะ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราคิดเราก็ต้องมองแล้วว่าธุรกิจไอศครีมเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง แน่แหละว่าต้องมีสถานที่เนาะทำเลที่ตั้งมีต้นทุนถูกต้องไหมคะ ทีนี้เนี่ยอย่าง Forex ก็เช่นเดียวกัน มันก็เป็นธุรกิจหนึ่งแต่มันเป็นธุรกิจของเกี่ยวกับการเงิน ที่คุณเนี่ยต้องบริหารธุรกิจของคุณเอง โดย จุดสำคัญหรือต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ Forex นะคะก็คือ stop loss stop loss เนี่ยเปรียบเสมือนต้นทุนที่เราเนี่ยจะต้องมีการเสียอยู่แล้วเนาะเสียเพื่ออะไรคะเสียเพื่อที่เราเนี่ยจะได้กำไรนั่นเอง ถูกต้องไหมคะเสียเพื่อที่เราจะ save นะคะเพื่อให้พอร์ตของเราเนี่ยนะ ใหญ่ขึ้น ทีนี้เวลาที่เราเข้ามาเทรดเนี่ยวันนี้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องมีเป้าหมาย ไม่ใช่วันนี้เออเข้ามาเทรดขำๆเลื่อนลอยไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะคุณจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าคุณก็จะอยู่แค่นั้น ถ้าคุณเนี่ยเข้ามาเทรดแล้วคุณรู้แล้วว่า วันนี้เรามาเทรดเพื่ออะไรนะคะตั้งเลยมาเทรดเพื่ออย่างเช่นสองสมมุติเนาะสองก็เข้ามาเทรดเพื่ออะไรเทรดเพื่อที่จะได้เป็นเงินหรือหารายได้อีกหนึ่งช่องทางมองว่ามันเป็นโอกาสมันคือโอกาสที่ดีนั่นเอง ที่เราจะสามารถหารายได้ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะและให้เราเนี่ยวางแผนไว้เลยว่า สามถึงห้า ปีข้างหน้านี้เนี่ยนะคะคุณอยากมีชีวิตแบบไหน อ่าแน่นอนว่าทุกคนแม่งอยากมีชีวิตที่แบบสบายอ่ะถูกต้องปะใช่ไหมพูดถูกไหมนะทีนี้คุณต้องวางแผนเลยเทรดเพื่ออะไรอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยคุณอยากมีชีวิตแบบไหนอิสระร่ำรวยแน่นอนทุกคนอยากรวยถูกต้องไหมคะนะอ่าทีนี้เรามาดูรายได้กันบ้างหรือว่าเงินเก็บของคนในประเทศกันบ้างนะคะคนไทยเนี่ยมีเงินฝากเนี่ยเฉลี่ยไม่ถึง สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ยเยอะมาก คุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเลยคนที่มีเงินฝากนะคะไม่เกิน ห้าหมื่น บาทในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ในประเทศนะคะ เราเป็นในหนึ่งในกลุ่มนั้นหรือเปล่านะมาดูกลุ่มที่สองเนี่ยรายได้นะคะหรือเงินเก็บตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน เนี่ยมีอยู่ สามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ หนึ่งแสน บาทจนถึง ห้าแสน บาทเนี่ยมีอีก หกเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วคนที่มี ไม่เกิน ห้าหมื่น หรือถึง สองแสน เนี่ยมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแน่นอนคนส่วนใหญ่อยู่ในนี้ซึ่ง คุณน่าจะรู้ตัวว่าวันนี้คุณอยู่ในกลุ่มไหนนะคะและยังมีอีกส่วนน้อยนะคะที่มีเงินเก็บตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไปจนถึง ห้าร้อย ล้านบาท อันนี้มีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเท่านั้นเป็นยังไงบ้างคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เนี่ยพวกเราจะไม่สามารถเป็นใน สามเปอร์เซ็นต์ ได้ เราสามารถเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ได้ถ้าวันนี้คุณไม่มีข้ออ้าง นะเพราะคนที่เขาสำเร็จหรือรวยบางคนเนี่ยไม่ได้มีต้นทุนมาก่อนบางคนชีวิตก็ลำบากมาก่อนแต่ทำไมเขาถึงสำเร็จทำไมเขาถึงมีห้าร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเพราะอะไรคะเพราะเขามี ความมุ่งมั่นหรือวิริยะ ในการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในการที่จะทำให้เขารวยได้นั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะเพียงแค่คุณคิดว่าคุณสามารถทำได้และมันเป็นไปได้และคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณจะสามารถเป็นหนึ่งในเปอร์เซ็นต์ของ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ได้แน่นอนเห็นไหมคะบ้านรถสังสรรค์ปาร์ตี้ชีวิตอิสระเป็นไหมเห็นไหมคะทุกคนอยากมีแบบนี้แน่นอนว่าทุกคนต้องมีชีวิตมีความฝันของตัวเองว่าเป้าหมายว่าเอออยากมีบ้านแบบนี้นะริมทะเลสาบมีแบบบ้านโมเดิร์นนะสไตล์รีสอร์ทหรืออะไรต่างๆเนาะเป็นบ้านยุโรปหรืออะไรคุณต้องมีอยู่แล้วหรือรถ Porsche Ferrari นะ Lambo ใช่ไหมทุกคนต้องมีเป้าหมายใช่ไหมคะแล้วก็บางคนชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์ใช่ไหมหรือ หลายๆคนเนี่ยแน่นอนเลยว่าอยากมีชีวิตอิสระ อยากทำงานที่ไหนก็ได้ รวยได้ทุกที่มีโอกาสทุกเวลานะคะถูกต้องไหม โอเคทีนี้เนี่ย ในการทำธุรกิจนะคะ สองอยากจะบอกคำคำหนึ่งนะคะให้ทุกคนเนี่ย รู้เอาไว้ก็คือในเรื่องของความล้มเหลวซึ่งความล้มเหลวเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคน วันนี้เราต้องเรียนรู้คำว่าล้มเหลวทุกคนเนี่ยเกิดคำว่าล้มเหลวแต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณ ต้องเรียนรู้อีกคำคือห้ามล้มเลิก ล้มเหลวได้แต่ห้ามล้มเลิก โอเคไหมคะ วันนี้เนี่ยถ้าสมมติคุณล้มเหลว แต่คุณเลือกที่จะก้าวผ่านออกมา หรือล้มลุกล้มลุกล้มลุกอยู่แบบนั้นทำมันซ้ำๆมุ่งมั่นจดจ่อกับมันนะคะ หรือแบบ concentrate กับมันมากพอนะคะ คุณก็จะสามารถเป็นหนึ่งใน สามเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้ได้นะ ทีนี้เนี่ย สิ่งสำคัญเลยที่คนส่วนใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จ เพราะว่าอะไรคะ เขา expert นั่นเอง expert หมายถึงอะไร หมายถึงความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ วันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง และคนที่สำเร็จหรือ expert ในด้านนี้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณไม่ต้องวิ่งหาโอกาส แต่โอกาสจะวิ่งมาหาคุณเอง โอเคไหมคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้เรียนรู้ในเรื่องของ mindset ของการไม่ยอมแพ้แล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็มารู้ทันนะคะ กลโกงการแชร์ลูกโซ่กันบ้าง อ่าวันนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจนะคะว่า Forex และกลโกงการแชร์ลูกโซ่เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร จริงๆแล้วมันไม่ใช่แนวเดียวกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน mindset กันใหม่ ให้เราเข้าใจว่า Forex คืออะไร และจริงๆแล้วแชร์ลูกโซ่เนี่ยคืออะไร หัวใจสำคัญของการแชร์ลูกโซ่ก็คือการที่นะคะชวนกันนะคะลงทุนกันเป็นทอดๆแล้วเอาเงินของคนใหม่มาจ่ายคนเก่านั่นเอง และการแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันจะเป็นการชักชวนนะคะการชักชวนกันการันตีเงินทุนนะคะการลงทุนน้อยแต่ได้เงินเร็วได้เงินเยอะ อ่าแล้วก็จะชอบมีแบบว่าจัดอบรมสัมมนาโชว์ mindset ของความสำเร็จ โชว์คนสำเร็จอย่างนู้นอย่างนี้ว่าอ่ามีคนนี้ได้อย่างนี้ แต่คุณสามารถตรวจสอบได้ไหมคะว่าเงินที่คุณลงทุนนั้นอยู่ตรงไหน วันนี้มีแค่เพียงว่ามาพูดว่าอ่าเราจะเอาเงินคุณเนี่ยมาเทรดนะ แต่คุณเห็นหรือเปล่าว่าเขาเอาไปเทรดจริงหรือเปล่า เนี่ยจะเอาเงินคุณเนี่ยมาทำธุรกิจนู่นนี่นั่นให้เราเชื่อใจมันเป็นเพียงแค่คำพูด อันนี้คือแชร์ลูกโซ่นะคะ แต่มาดูในเรื่องของ Forex กันบ้าง Forex เนี่ย มันเป็นพอร์ตของคุณเองนะ มันสามารถตรวจสอบได้ เป็นการบริหารเงินของคุณเองนั่นนะคะ อย่างผลกำไรเนี่ยขึ้นอยู่กับการบริหารความเสี่ยงของคุณเลยเนาะ อ่ะและ Forex เนี่ยรายได้หลักก็มาจากบัญชีของคุณเองนั่นแหละค่ะ และไม่ได้มีการชักชวนคนนะ เพราะว่าเราเทรดเองบริหารเงินเองเนาะ ถอนเงินได้อย่างรวดเร็วภายในหนึ่งวันเนี่ยถอนได้แล้ว แต่แชร์ลูกโซ่เนี่ย นะคะ ถอนได้เลยไหม ต้องตามรอบตามที่เขา fix มานะว่า เดือนนี้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ เดือนนี้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณรอแค่ตรงนั้นนะคะ จะไม่เหมือนกับ Forex ซึ่ง Forex เนี่ยคุณสามารถถอนกำไรได้ตลอดเวลาที่คุณอยากจะถอนนะ เห็นไหมคะว่า Forex กับการแชร์ลูกโซ่มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยสองก็ได้พูดถึงในเรื่องของตัว mindset ไม่ยอมแพ้แล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะจะได้รับอะไรไปไม่มากก็น้อยและให้ทุกคนเนี่ย ยอมรับสิ่งนั้นคือให้เข้าใจความล้มเหลวและเรียนรู้คำว่าห้ามล้มเลิกอ่าและที่สำคัญเลยนะคะคือเรื่องของการรู้ทันกลโกงการแชร์ลูกโซ่วันนี้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าแชร์ลูกโซ่จริงๆแล้วคืออะไร Forex จริงๆแล้วคืออะไรทีนี้ค่ะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจ Forex มากขึ้นนะคะเราจะมาเรียนในเนื้อหาของ Basic หรือเราจะมาปูพื้นฐาน Basic กันก่อนเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถมีพื้นฐานที่ดีในการที่จะเริ่มเทรดทำกำไรเพราะพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่สองบอกไงคะว่าทุกๆคนเนี่ยต้องเรียนรู้ในการติดกระดุมเม็ดแรกก่อนถ้าคุณสามารถติดกระดุมเม็ดแรกได้สำเร็จนะคะเม็ดต่อไปก็สามารถติดได้ถูกต้องสวยงาม Forex ก็เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าคุณอยากเทรดได้อยากมีกำไรอยากอยู่ในตลาดนี้ได้คุณก็ต้องเริ่มเรียนรู้ก่อน